สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มนและพี่
พี่เกลิกครับ Propholic
แฮ เย้
เป็นไงครับ
วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ SIRI HOUSE เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวม lifestyle community space สุดชิคมาก ๆ อยู่ในซอยสมคิดนะคะ ใจกลางเมืองมาก ๆ เลย อยู่บนทำเลชิดลมนี่เอง เอ๊ะวันนี้มีพี่เกิกมาก็ต้องมีเรื่อง
แน่นอน
ทำเลคอนโดอสังหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยพี่วันเนี้ย
พี่จะมาบอกถึงความสำคัญของการที่แสนสิริเขาสร้าง SIRI HOUSE ที่ซอยสมคิดแห่งนี้นะอย่างแรกคือเรื่องของทำเลก่อน ซอยสมคิดเนี่ยมีดีมากกว่าคำว่าซอย
อ่า
นะ ถามว่าทำไมนะครับ อย่างแรกคือซอยสมคิดเนี่ย
เป็นซอยที่เชื่อมต่อระหว่างถนนเพลินจิตและถนนวิทยุ เรารู้กันดีว่าราคาที่ดินที่ทำสถิติสูงสุดเมืองไทยเนี่ยอยู่รายรอบบริเวณทั้งนั้น
คือซอยสมคิดเนี่ยมันมีความค่อนข้าง contrast กับริมถนนเพลินจิตถนนใหญ่นะ
คือริมถนนใหญ่เราเห็นตึกรามบ้านช่องสวยงามมีพัฒนาการต่อเนื่องมีโครงการอสังหาใหม่อย่างต่อเนื่อง
แต่ซอยสมคิดเนี่ยคือ residential area ซึ่งมีความหรูหราไฮโซ luxury มากๆ ก็คือสังเกตว่าในซอยเนี่ย
มีทั้งต้นไม้ร่มรื่นตลอดทั้งซอย มีอพาร์ตเมนต์ มีคอนโด มีบ้าน
ถัดไปก็เป็นส่วนของนายเลิศแล้วก็ BDMS Wellness Clinic นะครับก็ยิ่งเพิ่มความไฮโซเข้าไปกันใหญ่
ด้วยความไฮโซนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าที่ SIRI HOUSE นะคะ มีอะไรบ้างตามไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
เฮ้ยพี่เกิกเมื่อกี้เดินเข้ามาเป็นไงลมลื่นปะ
ว่าไงครับ ร่มรื่นมาก
อันนี้คืออะไรครับมน
พี่ไม่รู้หรอ
ไม่รู้
แต่ว่ายน้ำนี่เองจ้า
สระว่ายน้ำ
ทำไมอ่ะทำไมสระว่ายน้ำมาอยู่ในที่แห่งนี้ได้ยังไงอ่ะ
หลายๆคนนึกว่าที่นี่เป็นแค่ร้านอาหารกับร้าน bookstore นะแต่ไม่ใช่ที่นี่คือ SIRI HOUSE นะครับ SIRI HOUSE ที่ซอยสมคิดแห่งนี้มีความกว้างพื้นที่ 1,600 ตารางเมตร
โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย เยอะมาก
มนรู้ไหมที่เนี่ยเขาลงทุนปรับปรุงบ้านเก่านะที่มีอายุกว่า 50 ปีแล้วใช้งบลงทุน 40 ล้านมาสร้าง space ที่มีความแตกต่างเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของคนที่มาใช้บริการ SIRI HOUSE
สระว่ายน้ำนี่ก็เหมือนกัน เรามองโดยรวมเนี่ยโหยาวมันเกือบ10 เมตรนะ แต่ความลึกเนี่ยอาจจะเตี้ยหน่อยก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ลูกมนสามารถว่ายน้ำได้
ขอบใจจ้า
หรือใครไม่มีลูกก็สามารถลงไปแช่เท้าเล่นได้
อารมณ์เหมือนกับว่าเขาจำลองบรรยากาศประสบการณ์ของการอยู่บ้านแสนสิริเข้ามาว่าเฮ้ยบ้านแสนสิริอยู่แล้วคือ
ใช่
enjoy รู้สึก joyful มีทั้งสระว่ายน้ำบรรยากาศร่มรื่นสามารถ hang out กับเพื่อนที่ร้านอาหารผับบาร์ต่างๆได้นะ
นะครับ
ในชีวิตนี้พี่ชอบการ hang out ไหมคะ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมอะคะ
พี่รักษาศีลห้าไม่ดื่มเหล้า
อะไรของพี่เนี่ยไปดีกว่าไป
พี่รู้ไหมว่า SIRI HOUSE ที่เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ที่แรกของโลกนะคะ
รู้สิ
อ่ะจริงปะเนี่ยอ่ะว่ามาเลย
จริง ที่แรกที่เขาทำเนี่ยเมื่อตอนปลายปีที่แล้วเขาเปิดที่ Dempsey Hill ที่สิงคโปร์ซึ่งความพิเศษก็จะมีเป็นที่ดินที่มีความเป็นตำนานเหมือนกับซอยสมคิดนี่แหละ
เฮ้ย อ๋อมี story ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ เดมซี่ฮิลนี่เมื่อก่อนเขาเป็นค่ายทหารอังกฤษนะ
แล้ววันนี้นะคะ SIRI HOUSE ก็มาเปิดที่ประเทศไทยเรียกได้ว่าเป็นแบบ
ซอยสมคิด
lifestyle flagship เลยก็ว่าได้นะคะ
แสนสิริเนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ร่วมของการใช้ชีวิตนะก็คือเรามาที่ SIRI HOUSE เนี่ยเราไม่เพียงแค่จะมานั่ง enjoy chill ที่สระ เราไม่ได้แค่มานั่งดื่มกาแฟเฉย
แต่ว่าแสนสิริเนี่ยนอกจากจะมีร้านต่างๆแล้วพวกร้านกาแฟผับร้านหนังสือร้านดอกไม้เนี่ยเขายังมีจัดพวกกิจกรรมเวิร์กช็อปไว้ให้สำหรับลูกบ้านแสนสิริแล้วก็สมาชิกแสนสิริ Priority ด้วย
โอ้ยพี่พูดมาเยอะแยะอะแต่หนูอะคอแห้งอะหนูขอเข้าไปหาอะไรทานหน่อยได้ไหมคะ
ในนี้มีร้านอะไรบ้างอะมน
โหเยอะมากอย่าให้พูดเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างไปเลย
ป่ะ
แล้วก็นี่นะคะเป็นร้านกาแฟ ชื่อดังมากเลยชื่อว่าลูก้านะคะสาขานี้ไม่ใช่สาขาแรกค่ะเพราะสาขาแรกอยู่แถวสีลมนี่เองแล้วก็ที่นี่ค่ะเป็นสาขาที่สองเลยพี่เคยทานไหมคะ
เคยทานกาแฟครับ อร่อยอร่อย
มุกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าจะบอกว่าความพิเศษของร้านลูก้าที่เนี่ยเขามี
ทานค่ะ
signature เมนูที่ co-creation ร่วมกับทาง Sansiri ด้วย เมื่อกี้เราแอบ
recommend มาก
ทานมาแล้วเป็นพิซซ่าสารพัดหน้าเลย
ใช่ ถูกค่ะกะเพราอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ขายแค่กาแฟนะคะก็ยังมี
สุดๆอืม
brunch ด้วยซึ่งก็ยังเหมือนสาขาที่สีลมเหมือนกัน
คือโซนนี้เป็นโซนหลักของทาง SIRI HOUSE นะคือเป็นโซน indoor ฝั่งนี้เป็นฝั่งร้านลูก้าซึ่งเขาจะเปิดช่วงเช้าจนไปปิดช่วง5 โมงเย็น
ใช
ใช่ไหม่ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกร้าน bookstore อย่างร้าน Booksmith
แล้วก็ยังมี Heart of Civic นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามีอะไร
แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอสั่งกาแฟก่อนค่ะไม่ไหวแล้วคอแห้งมากเลยอะพูดเยอะพูดเยอะไหมคะ
เยอะมากครับ
อ่ะโอเค
แต่วันนี้พี่จะยืนเฉยๆนะครับ
โอเคค่ะงั้นเอาอะไรนะอัปโปไม่ใช่
อะโฟกาโต
อุ๊ยหัวเราะดังแล้วก็เอาเป็นซอสคาราเมลนะคะ
ครับเป็นร้อนหรือเย็นดีครับ
เอาเป็นเย็นค่ะ
ได้ครับ
อืม โอ้ยพี่อยากมีคอนโดแถวนี้มาก
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะ รู้ป่ะแฟนพี่ก็
ไม่รู้
<laughs> เมื่อก่อนแฟนพี่ทำงานเนี่ยเดชิดลม
จริงป่ะแฟนพี่คนไหนเนี่ย
คนเนี้ยแหละคนเนี้ยแหละ
คนนี้เหรออ๋อโอเค
คนเนี้ยแหละ
เมื่อก่อนอะไรชื่อลมตารางเมตรละ 90,000ตอนนี้180,000สุดยอด
จริงว่า ตอนนี้ได้ไหมคะ90,000เนี่ยค่ะคืออยากซื้อเลยอะอยากซื้อมาก
แต่อะโฟกาโต้นี่จะนานหน่อยนะเพราะว่าเขาโอ้โหดูนี่คาราเมลนะใช่ไหมครับ <laughs> นี่ซอสคาราเมลนะเขาต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะ
อืมอืมนี่ใส่เกลือไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว มันจะอยู่ในคาราเมลครับจะเป็น salted ครับจะไม่ใช่คาราเมลธรรมดา
อ๋อผสมไปแล้วอืมอืมอืม
ครับ
ได้แล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดเวลาทานลูกค้าคนนิดนึงนะครับตัวพวกคาราเมลจะอยู่ด้านล่าง
อืม
ชั้นที่สองจะเป็นนมคนนิดเดียวไม่ให้คนหมด
ด้านล่าง
คนเยอะๆก็ได้
คือมันจะหวานใช่ไหมคะ
คาราเมลใช่ครับคาราเมลอยู่ด้านล่างตรงกลางจะเป็นนมด้านบนจะเป็นกาแฟครับผม
มีความ layer นะจ๊ะ
นี่มนต์สังเกตไหมเพราะว่าสายผลิตเขาต้องการให้เราซึมซับประสบการณ์ไง แม้กระทั่งจะกินกาแฟเนี่ย
ยังต้องมีประสบการณ์เลยอ่ะเออ
ยังต้องได้ taste แบบแสนสิริใช่ เราจะไม่ให้ยกดื่มพรวดพราดเหมือนมนต์กินเหล้าอย่างนี้ไม่ได้ ต้องคอยแบบโอ้ดูเขาทำนะ
ต่อคน อุ้ยพี่
ดูว่าคน
มันโอมากเลยอ่ะ
หรอนี่แก้วเท่าไหร่เนี่ย
โอเคมากเลยอะเฮ้ยคือมันดีอะมันแบบ
พี่ลืมพูดไปซอยสมคิดเนี่ยเป็นซอยที่มีความเป็น international นะ
อืม
เราเห็นเนี่ยในร้านเนี่ยคนต่างชาติเยอะกว่าคนไทยนะ
เออ เยอะมากเยอะมาก
ถามว่า Sansiri เลือกในเชิงกลยุทธ์มากนะคือนอกจากจะทำเลที่อยู่ ใจกลางเมืองนะครับอยู่ท่ามกลางย่านที่คนทั่วโลกรู้จักแล้วเนี่ยยังเป็นย่านที่คนต่างชาตินิยมผ่านมาแล้วก็เข้ามาพักอาศัยจริงๆ
ซึ่งพวกนี้เวลาเขามาทำงานเป็น expat ในเมืองไทยพอเขาซึมซับประสบการณ์อย่างเงี้ยเวลาเขากลับประเทศเขาไปบอกต่อทำให้ทั่วโลกได้รู้จักแบรนด์แสนสิริรู้จักประสบการณ์แบบแสนสิริดียิ่งขึ้นถือว่าเป็นการต่อยอดการสร้างความเป็น global brand ให้กับแสนสิริได้เป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าแบรนด์เนี่ยมันไปได้ทั่วโลก แบรนด์มีความเป็น international
เห็นด้วย
ซึ่งเราอยู่ลูกก้ามานานมากแล้ว <laughs> ซึ่งเรารอ affogato
ก็รอกาแฟพี่เกิดนี่ไงแอปโปแอปโปอะไรเงี้ยขออีกทีเหมือนเดิมปะ
affogato affogato นะครับ
โอเคค่ะ
เราไม่น่าเชื่อนะว่า จะเห็นร้านหนังสือ อยู่คู่กับร้านขายดอกไม้
เออจริงเก๋อะ
เกิดมาไม่เคยเห็น
ใช่เพราะว่าที่เนี่ยเหมือนมัน connect ทุกๆ space แล้วก็คั่นด้วยอะไรนะเป็นร้านกาแฟ ร้านหนังสือ แล้วก็ร้านดอกไม้นะคะ
ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปโดย Space เนี่ยเขาใช้ชีวิตร่วมกันน่ะเหมือนกับว่าเป็น co-space นะครับคือแล้วถ้าเราไปดูตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่าครัวเขาเป็นครัวแบบครัวเปิดแล้วก็เป็นครัวร่วมกับ2ร้าน
ใช่เป็นร้านควิน
ระหว่างแจ็คการีนแล้วก็ควีนส์ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
เทรนด์สมัยเนี้ยมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะพี่คือแบบมันมีความแบบ mix ทุกอย่างเหมือนมันจะได้ความเป็น community แบบจริงๆอะมันไม่ได้แค่ว่าแบบเฮ้ยมาที่นี่เราต้องเป็นแบบร้านกาแฟคาเฟ่อย่างเดียวนะไม่ไลฟ์สไตล์คนสมัยนี้ก็คือแบบมาแล้วก็ช้อปปิ้งก็ได้ทานกาแฟถ่ายรูปได้หมดเลย whatever
อันนี้แหละคือความเป็นแสนสิริเลยเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแสนสิริของจะเน้นความเป็น co-living ค่อนข้างเยอะทีนี้คอนโดก็ยังสร้างไม่เสร็จหลายๆคนคงนึกไม่ออกว่าเอ๊ะ
ใช่
เราจะมี co-living มาทำไมเราจะมีร้านกาแฟในคอนโดไปทำไม ต้องบอกว่ามีเพื่อ socialize นะครับ
ถูก
แล้วก็จะมีเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป
ใช่ก็แบบทานกาแฟไปดูหนังสือไปแต่ที่สำคัญอย่าลืมถ่ายรูปไปจ้า
มนรู้ไหมว่าทำไม แสนสิริเขาถึงเลือก space ประมาณนี้ประมาณ1,000กว่าตารางเมตรนิดๆแล้วก็เป็นร้านซอยย่อยๆอย่างนี้โดยที่ไม่ได้เลือกเปิดในห้างใหญ่ๆหรือไม่ได้เลือกสร้างห้างใหญ่ๆทำไมเพราะว่า
อืม ไม่รู้อ่ะ
เขาต้องการจะสร้าง market penetration ไปที่ area ต่างๆใช่ไหม
อย่าง area เนี้ยเขาต้องการสร้างไปที่กลุ่มซึ่งเป็น high end เลยระดับ ultra luxury เลยนะครับคนที่รู้จักแสนสิริในแง่มุมของความหรูหราแล้วก็เป็นซอยสมคิดแต่ถ้าเกิดในอนาคตแสนสิริมองว่าอยากจะสร้าง community ให้กับสังคมพวกครีเอทีฟต่างๆก็อาจจะไปจับกลุ่มทำเลอื่นๆที่มีความเป็น creative district เช่นไปรษณีย์กลางก็ได้แถวเจริญกรุงก็ได้บางรักก็ได้เอเชียทีคก็ได้ซึ่งมันมีความแตกต่างกันในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป
ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ใหญ่มากแต่เป็น core เดียวกันเป็น taste เดียวกันให้มาซึมซับประสบการณ์ได้อย่างโดยตรงใช่ไหม
แต่มนว่าแบบดีนะเพราะว่าปกติแล้วอะความแบบ social club ใช่ไหมมันก็จะอยู่แต่แบบในคอนโดแต่แบบ
อืม
ครั้งเนี้ยมันมาแบบเหมือนเป็นแบบหนึ่ง location ที่มาแบบโซเชียลกันได้หมดเลยอ่ะ
อืม
มันแบบโซเชียลจริงๆอ่ะ
ได้
ก็เคยเห็นไหมล่ะคือนั่งกลางคืนนั่งอยู่แจ็คกะลีนเนี่ยเขาเปิดถึงเที่ยงคืนนึกครึ้มอกครึ้มใจก็ลงมาโดดสระว่ายน้ำเล่นทำได้ทำได้ลองมาตอนคืนสิ
เชิญพี่เกิดเลยจ้ะ
ติดเลี้ยงลูกใช่ไหมล่ะอืม
หนึ่งก็ลูกสองก็ลูก
Lifestyle Community Space แห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าชิคที่สุดนะคะ ในเวลานี้เลย ใครไม่มานะ เรียกว่าเอามาก ๆ เลย ทุกคนควรรีบมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่8โมงเช้าถึงเที่ยงคืน อย่าลืมมากันนะ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะไป chic chic cool cool ย่านไหนแถวไหนนะ inbox คอมเมนต์กันมาได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทั้งสองเพจเลยนะ เพจ Monday แล้วก็เพจ
Propholic ครับ
ค่ะแล้วเจอกันนะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย